นี่คือ ต้นดอนหญ้าขาวนะคะ ต้นดอนหญ้าขาว กำลังงดงามเลยนะคะทุกคน ดอนหญ้าขาวน่ารักนะคะ สวยงาม นะคะดอนหญ้าขาวนะคะ กำลังงดงามเลย ดูแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ งดงามตระการตาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบของเขานะคะ ใบและยอดของเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ใบของเขาก็กำลังงามนะคะทุกคนเป็นสีเขียวนะคะ ดอนหญ้าขาว นี่เป็นสีขาวนะคะ ดอนหญ้าขาวนี้ ก็มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เขาจะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งแล้วก็ปักชำนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือ ปลูกประดับสวนเป็นไม้ประดับนะคะ หรือปลูกประดับบ้านก็ได้สวยงามค่ะ ชมความงามกันเลยนะคะทุกคน ความงามของต้น ดอนหญ้าขาวนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะแต่ตกไม่เยอะนะคะเย็นสบายค่ะสบายตัวสบายใจ บรรยากาศก็จะท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ บรรยากาศวันนี้มีฝนตกท้องฟ้าครึ้มนะคะ บรรยากาศรอบๆต้นดอนหญ้าขาวค่ะ บรรยากาศของเขานะคะ อากาศรอบๆ เขาขึ้นอยู่ริมถนนพอดีเลยนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนของรถนะคะ รถวิ่งผ่าน นี่ สวยสดงดงามนะคะทุกคน ดอนหญ้าขาว นี่ลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาปลูกมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ลำต้นของดอนหญ้าขาวนะคะ ปลูกไว้ประดับบ้านหรือประดับสวนก็ได้นะคะเขาสวยงามนะคะ สวยงาม